แถวอีสานฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วนะ พายุจะมาถึงบ้านเรานะ ประมาณสัก ทุ่มกว่าๆสองทุ่มเนี่ยนะ ตอนนี้ใบไม้เต็มวัดไปแล้ว ลมมาก่อนแล้วนะ ดูข่าวเห็นบอก ที่บราซิล หกสิบสามองศาวันนี้ อยู่กันยังไงหกสิบสามองศาเนี่ย นะ หกสิบสามองศานี่น่าจะไหม้กันแล้ว ไม่ใช่แค่ร้อนนะ ของเรานี่หนาวเลยถ้าเทียบกับ หกสิบสามองศาเขาเนี่ยนะ ก็ยังถือว่าดีนะ นะพรุ่งนี้มีประชุมโครงการ วัด ประชารัฐ สร้างสุขนะ นะ ก็เชิญผู้นำ ในตำบลนี้เข้ามาร่วม ประชุมกันเพื่อที่จะหาทางที่จะ บริหารจัดการภายในวัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะแล้วก็ ภาคบ่ายก็น่า ภาคค่ำนะภาคค่ำก็น่าจะมีการ นะเปิดคอร์สออนไลน์ นะ คอร์สยี่สิบเอ็ดวัน การเจริญภาวนาสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่เนี่ยนะ นะ หลายคนก็ อยากจะมาอยากจะเข้าคอร์ส รอมานานแล้วนะเห็นบางคนส่งมาอย่างนั้น ส่งข้อความมาอย่างนั้นนะ บางคนก็เพื่อนบังคับมา <laughs> ไม่อยากมาแล้วไม่อยากเข้าแต่เพื่อนบังคับให้เข้า เนี่ย มันจะแบบไหนก็แล้วแต่เถอะนะเวลา ฝึกใหม่ๆนี่ยังไงก็ ใจก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่หรอกนะฟุ้งซ่าน คิดโน่นคิดนี่เรื่อยเปื่อยไปตามเรื่องมัน นะ ก็อย่าใจร้อนนะดูมันไปก่อน นะ อันนี้มาสวดมนต์ที่วัดอาจจะนั่งนาน นะ หลวงปู่หลวงตาก็ลำบากเลยตอนนี้นะ <laughs> นั่งก็นั่งยาก นะไม่ใช่เฉพาะโยมหรอกนะ นะ แต่ว่าพอเรามานั่งอยู่รวมกันอย่างนี้มันทำให้เรามีความอดทนที่จะนั่ง ดูตัวเองอยู่ได้อะนะ นี่ถ้าอยู่ที่บ้านก็จะห้านาทีเลิกแล้วแค่นั้นเอง พอเห็นว่าไม่สงบก็เลิกแล้วนี่ นี่แต่คนใหม่ที่มาเข้าคอร์สก็จะ ค่อยๆได้เรียนรู้ไปนะจากการฝึกเจริญสติ ในชีวิตประจำวัน ฝึกนั่งสมาธิกับเขาบ้างนะ ทำไมก็ฝึกสวดมนต์กับเขาบ้างอะไรเงี้ย ค่อยๆฝึกไป นะ นี่พอเราฝึกไป สักระยะหนึ่งนะผ่านไปสักห้าวันสิบวันผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะค่อย เริ่มสงบขึ้นมาเอง ค่อยๆเริ่มเห็น อารมณ์ทั้งหลายที่มันกระทบเข้ามา ผ่านทางอายตนะภายในเนี่ยคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เห็นชัดขึ้นนะ อย่างเช่นพอเราอยู่ในที่เงียบๆต่างคนต่างเงียบเนี่ยส่วนมากก็ความคิดนะมา มาเยอะหน่อยนะไม่คิดก็ฟุ้งนะ ไม่ฟุ้งก็ง่วงไม่ง่วงก็ปวดอะไรเงี้ย นะนี่เป็นธรรมดา แต่พอเราอยู่กับ ของจริงเนี่ยอยู่กับโลกจริงๆเนี่ยนะต้องทำงานทำการอันนี้ไอ้สิ่งที่มันจะเข้ามานี่มาครบทุกทาง นะทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจเลยนะ นี่เราจะ เอาสิ่งที่มันกระทบอยู่เป็นปกติพวกนี้เอามาฝึกได้ยังไงนะ นะอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราละ นะ แล้วมันจะฝึกยังไงล่ะก็เห็นก็รู้ว่ากำลังเห็นได้ยินก็รู้ว่ากำลังได้ยินนี่แหละนะฝึกมันง่ายๆอย่างนี้แหละ ได้กลิ่นก็รู้ว่ากำลังได้กลิ่น กำลังเคี้ยว กำลังฉันอาหารอะไรเงี้ย ก็รู้ว่ากำลังเคี้ยวกำลังกลืน นะเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรเงี้ยที่กระทบลิ้นอยู่รับรู้ตามความเป็นจริง นะอย่างที่มันเป็นอยู่เงี้ย นะวันนี้วันสองวันมันเนี่ยมันร้อนอบอ้าว นะรู้อาการร้อนที่มันเกิดขึ้น นะเนื้อหนะเนื้อตัว หงุดหงิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดทางใจด้วยนะ นะ หรือมีความคิดความปรุงอะไรก็ รู้ว่ามันกำลังเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอยู่แค่นั้นเอง นะรู้ในปัจจุบันขณะ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นแวบหนึ่งแวบหนึ่ง คือถ้ามันรู้ได้ต่อเนื่องดีแล้วเราก็จะเห็นว่าความทุกข์นั้นมารบกวนใจเราไม่ได้ วันนี้เอง นะ เพราะอะไรเพราะว่าความปรุงแต่งมันสั้นลงแค่นั้นเอง นะส่วนมากความทุกข์ก็เกิดจากความปรุงแต่งนั่นแหละ ความคิด นะ ความฟุ้งซ่านความรำคาญอะไรก็แล้วแต่ที่มันปรุงแต่งอยู่ตอนนั้นนะ นะ พอความปรุงแต่งเกิดขึ้นความทุกข์ก็โผล่ตามมานะ นะสารพัดมันจะเป็นนะเนี่ย นะแต่เกิดว่าความปรุงแต่งมันสั้นลงเพราะรู้ทันมันซะแล้วเงี้ยนะพอมีสติรู้ทันนะความคิดมันก็ดับไป นะหรือต่อให้ไม่ดับมันก็ไม่ไม่วุ่นวายกับมันอย่างเงี้ยนะ นะเราจะเห็นเองว่าเออความทุกข์มันสั้นลง นะทีนี้ถ้าเกิดว่า เราทำได้ต่อเนื่องเนืองๆดีต่อไปก็จะค่อยรู้ทันเร็วขึ้นเร็วขึ้น ใหม่ๆนี่ก็อาจจะ นั่งไปห้านาทีแล้วยังไม่รู้ตัวเลยนะเพลิดเพลินกับความคิด นั่งไปสิบนาทีอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็ มันจะสงบอ่ะแต่ความคิดโผล่อีกแล้ว พอจะสงบหน่อยความคิดโผล่อีกแล้วอย่างเงี้ยนะ นะก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้ามันไม่สงบสักทีนะ นะพอเราฝึกดูอยู่บ่อยๆเข้า นะมันจะเห็นเองว่า มันจะมีความสงบที่มันอยู่เหนือ การปรุงแต่งของจิตพวกนั้นนะมันจะเห็นธรรมชาติของจิตที่มันต้องคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ว่า มันจะมีอารมณ์ที่เป็น เรียกว่าอะไรสภาวะที่เป็นกลางๆอยู่เหนือความคิดพวกนั้นนะ ไม่ลงไปเล่นกับความคิด บางทีคิดเรื่องไม่ดีอยู่นั่นแหละแต่ว่าจิตไม่ทุกข์ไปกับมันเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยนะ มันจะค่อยเห็นชัดขึ้นมาเอง คิดก็คิดยอมรับมัน ไม่ยุ่งกับมันไม่วุ่นวายกับมัน นะไม่ทุกข์ไปกับมันเงี้ยนะ มันจะรู้สึกถึงอาการพวกนี้ได้เอง นะอันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราละที่จะต้องค่อยๆฝึกไป นะฝึกบ่อยๆบ่อยเข้าเดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้นมาเอง นะอย่าใจร้อนนะเวลาฝึกเนี่ยนะ นะแต่นี้คนที่ฝึกมานานแล้วก็จะ ตอนนี้ก็จะทุกข์เรื่องอื่นแล้ว เอ๊ะทำไมไม่ไปหน้ามาหลัง เอ๊ะเมื่อไหร่จะหมดทุกข์สักทีเนี่ยก็จะมีความคิดนี่ก็เป็นความคิดเหมือนกันนั่นแหละนะมันก็เหมือนความคิดอื่นๆนั่นแหละที่เราคิดทั่วๆไปนั่นแหละ นะ ค่อยๆสังเกตไปนั่นเองอ๋อนี่ไอ้การอยากจะบรรลุก็เป็นความปรุงแต่งอย่างหนึ่ง อยากจะพ้นทุกข์ก็เป็นความปรุงแต่ง อะไรพวกนี้จะเริ่มเห็นว่าอ๋อนี่ก็ความปรุงแต่งทั้งนั้นเลย นะ หรือแม้กระทั่งอพอ รู้ไปรู้ไปความคิดดับหายไปไหนก็ไม่รู้ไม่คิด พอไม่คิดก็ปรุงแต่งอีกแหละว่าเอ๊ะทำไมมันไม่คิดอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเห็นเองที่จริงมันก็คิดอยู่นั่นแหละแต่มองไม่เห็นมันอย่างเงี้ยนะ หรือแม้กระทั่งนั่งว่างๆเฉยๆอย่างเงี้ยนะเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มันว่างแปลกๆนะ ไม่เห็นความคิดไม่เห็นอะไรโผล่ขึ้นมาเลยแต่จริงก็มีความคิดอยู่นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าไม่เห็นมันแค่นั้นเองมันละเอียดกว่าเดิม บางทีก็มีโลภะโทสะอะไรมันทำงานอยู่หรือราคะเงี้ยนะ จิตที่ไปควานหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ มันก็จะเห็นอาการพวกเนี้ย นะมากขึ้นมากขึ้นเอง ก็แค่สังเกตดูมันอยู่อย่างเงี้ยแหละนะสารพัดเรื่องที่มันจะมาเกิดขึ้นกับกายกับใจเนี่ย นะเพราะยังไงกายใจนี่ก็เป็น นะผลแห่งการปรุงแต่งอยู่แล้วนะขันธ์ห้านะเป็นผลแห่งการปรุงแต่งทั้งนั้น นะมาทำงานของมันอยู่โดยธรรมชาตินะไปห้ามมันก็ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น ในการที่เราเฝ้าสักว่ารู้สักว่าสักว่าดูอยู่เนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ นะอาจจะฟังดูง่ายแต่มันทำยากอยู่พอสมควรนะกว่าจิตมันจะสักว่าสักว่าได้นะกว่ามันจะยอมรับความจริงได้ไม่ง่ายนักหรอก นะ มันก็ต้องอาศัยความภาคเพียรพยายามนี่แหละอดทนหน่อยนั่นเอง อยู่กับมันให้ได้ นะ เห็นว่าอยู่กับมันไม่ได้แปลว่าไปจมอยู่กับมันนะ อยู่มาคือรู้ทันมันขนาดนั้นนะ นะยอมรับมันรู้ทันมันแค่นั้นนะ นะไม่ใช่ไปจมอยู่กับมันไปหงุดหงิดรำคาญมันไป กะเกณฑ์ไปขัดขวางอะไรอยู่นะ ไม่อะไรกับมันทั้งหมดนะ นะแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันถูกแค่นั้นแหละ นะถ้าเราอยู่กับตัวเองเงี้ยได้นะอยู่กับกายกับใจ มันจะอย่างน้อยก็ลด ปัญหาเรื่อง การมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะไม่ไปคอย ดูคนอื่นไม่ไปคอยวุ่นวายคนอื่นแล้ว นะ มันก็ได้จับผิดกิเลสในใจตัวเองเนี่ยเริ่มเห็นตัวเองชั่วขึ้นชั่วขึ้นทุกวันเนี่ยนักภาวนาเป็นอย่างนั้น นี่ทำไมกูแย่อย่างนี้มันทำไมคิดลบอย่างนี้ ทำไมคิดแต่เรื่องลามกจกกระเปรตอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันจะค่อยเห็นอาการอย่างเงี้ย มากขึ้น ยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นความเลวร้ายในใจตัวเองนะนะ นะถ้ายิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นตัวเองดีกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยนี่ผิดทางไปไกลเลยนะ นะเห็นแต่โอ้ทำไม ใจเราแย่อย่างนี้เนี่ยมันจะค่อยๆเห็นชัดขึ้นชัดขึ้น นะ เห็นอะไรเราก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นนะ เห็นการทำงานของ จิตเห็นการทำงานของกายที่มันกำลังทำงานอยู่โดยปกติธรรมชาติของมันเนี่ยมันจะค่อยเห็นชัดขึ้นเอง นะก็ทำหน้าที่เฝ้ารู้เฝ้าดูไปแค่นั้น นะไม่วุ่นวายไปมากกว่านั้น นะ แล้วมันจะค่อยเข้าใจชัดขึ้นมาเอง อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นเช่นนี้เองมันเป็นแค่นี้เองอะไรเงี้ยมันจะค่อยเข้าใจขึ้นมาเองอ๋อมันเป็นอย่างนี้ นะทีนี้ก็เลิกยุ่งกับมันแค่นั้นแหละมันจะป่วยก็เรื่องของมัน มันจะปวดก็เรื่องของมันมันจะคิดก็เรื่องของมัน อ่า อย่าไปวิ่งหนีมันแค่นั้นแหละนะ เราวิ่งหนีกันมาหลายชาติแล้วที่จริงอะ พยายามวิ่งหนีความทุกข์อย่างนี้ ความทุกข์เหมือนเงาตามตัวไปไหนก็ไป เกาะคอเราอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนี่แหละความทุกข์เนี่ยนะทั้งชาตินะหลายชาติแล้วด้วย นะ ที่ทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้ก็พยายามที่จะหลีกหนีจากความทุกข์นั่นแหละ นะกลัวว่าพอแก่แล้วจะไม่มีเงินใช้ เจ็บไข้ได้ป่วยได้จะไม่มีเงินรักษา นะพอแก่แล้วก็จะรู้เองว่าเออ ต่อให้มีเงินใช้มันก็ทุกข์ ต่อให้มีเงินรักษามันก็ป่วยของมันอยู่วันยังค่ำนะ นะก็จะค่อยเห็นของจริงชัดขึ้นมาเอง ถ้าไม่มีครอบครัวจะไม่มีใครดูแลตอนแก่ ต่อให้มีลูกมีเต้าลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ยังไงเราก็ต้องอยู่กับตัวเองอยู่ดีนั่นแหละนะใครมันจะมารู้เราเราถูกเราสุขเราทุกข์อะไรยังไงขนาดไหน นะเขาจะดูก็ดูได้แค่เพียงภายนอกแค่นั้นแหละ นะแต่ว่าภายในใจตัวเองนี่ต้องดูแลตัวเองนะ นะ ทำไงถึงจะรักษาใจตัวเองไม่มัน ไปห่วงหาอะไรอาวรณ์วุ่นวายอะไรกับคนอื่นลูกหลานทั้งหลายเนี่ยนะ นะอันนี้เป็นหน้าที่ของตัวเราละไม่มีใครมาช่วยเราได้เรื่องเรื่องพวกนี้นะ นะคนหนุ่มคนสาวก็จะคิดไปอีกแบบหนึ่งนะแสวงหาไขว่คว้า วิ่งล่าความฝันอะไรไปตามเรื่องของเขา นะ แล้วก็ทุกข์อยู่นั่นแหละแต่มองไม่เห็นแค่นั้นเอง นะ พยายามวิ่งตาม passion ของตัวเองนะ นะฝันว่าจะอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่อยากจะทำโน่นทำนี่สำเร็จก็วิ่งล่ากันไปนะ ล่าไปก็ทุกข์ไปนั่นแหละเพราะว่า ไอ้ passion นั่นก็คือไอ้ตัวตัณหาที่มันชักนำเราไปแค่นั้นเอง นะแต่จริงแล้วเราสามารถที่จะ นะทำอะไรก็ได้ด้วยอำนาจของปัญญาเนี่ยนะไม่ใช่ด้วยอำนาจของตัณหาเนี่ยนะ นะทำเพราะพิจารณาเห็นแล้วว่าเป็นประโยชน์ เพื่อประโยชน์และความสุขที่เราสวดสวดกันนะ นะเห็นว่ามันเป็นประโยชน์มันก่อให้เกิดความสุขในชีวิตอย่างเงี้ยนะ นะ แต่นี้ถ้าเราได้รับประโยชน์และสุขนั้นนะมันก็ค่อยๆแผ่กระจายไปหาคนรอบตัวเองนะ นะคนรอบข้างก็จะค่อยได้ประโยชน์ได้ความสุขจากเราด้วย อย่างน้อยก็ไม่ก่อให้เกิดการกระทบกระทั่งกันนะ นะแต่นี่ประโยชน์สุขพวกนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยนะก็เกิดจากการฝึกใจเราเองเนี่ย นะ นะ จริงๆไอ้ฝึกใจฝึกใจที่พูดเนี่ยมันก็ไม่แปลว่าจะต้องมานั่งหลับตาอยู่อย่างเดียวหรอกนะให้ทานก็ฝึกใจ อย่างน้อยก็ลดความตระหนี่ถี่เหนียวลดความเห็นแก่ตัว นะรักษาศีลมันก็ฝึกใจ ลดการเบียดเบียนบีบคั้นคนอื่นเขาเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่นอย่างเงี้ยนะ นะ ลดโลภะโทสะโมหะภายในใจของเรานั่นแหละนะ นะ นั่นก็เป็นการฝึกใจทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสอะไรที่จะฝึกใจได้ก็ลงมือทำลงมือฝึกไป นะมันจะค่อย ฉลาดในการใช้ชีวิตขึ้นมาเอง นะ พอต่อให้ฉลาดทางโลกขนาดไหนนะทางธรรมอาจไม่แน่ก็ได้นะ คนเรียนเก่งนี่นะ เอาตัวรอดได้ดีนะทำมากินเก่งหาเงินคล่องเนี่ยนะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ทุกข์นะ บางทีไอ้เก่งนั่นแหละกลับทุกข์มากกว่าคนอื่น นะ เป็นธรรมดามันอยู่อย่างนั้นนะยิ่งเก่งก็ยิ่งปรุงแต่งนะ นี่ถ้าเกิดว่าเอาเก่งทั้งทางโลกด้วยเก่งทั้งทางธรรมด้วยนะทางธรรมก็เป็นยังไงล่ะ นะทางธรรมก็ไม่ปล่อยให้ความทุกข์มันครอบงำใจนี่แหละนะไม่ปล่อยความเครียดความ วิตกกังวลความกลุ้มใจความน้อยใจอะไรทั้งหลายนี่ไม่ปล่อยให้มันครอบงำใจเราเองเนี่ยนะ โดยการรู้เท่าทันมันนี่แหละนะไม่ไปห้ามมันนะ มันเกิดขึ้นก็รู้ทันมันเกิดขึ้นก็รู้ทัน นะ นะพอรู้ทันบ่อยเข้าก็จะรู้สึกได้เองว่าเออ นะบางทีเราก็โง่มาตั้งนานนะ นะเรื่องอื่นฉลาดหมดเลยยกเว้นเรื่องของการ รักษาใจตัวเองนี่แหละนะ นะ มันจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาทีนี้นะ นะ นี่คือเรื่องการภาวนา นะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราทุกมิตินั่นแหละนะอย่าไปคิดว่าการภาวนาคือมานั่งหลับตาอยู่ในวัดแค่นั้นนะ ทุกเรื่องทุกราวเลย ที่ผ่านมาในชีวิตมันสามารถที่จะ เอามาใช้เป็นเครื่องมือในการฝึกได้ทั้งหมดนะเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรา เกี่ยวข้องกับขันธ์ห้านี่แหละ นะเกี่ยวข้องกับทุกเรื่อง นะเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่มัน เป็นตัวทำให้ขับเคลื่อนชีวิตเราให้มันดำเนินไปอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะเดินไปในความทุกข์หรือความสุขนะอยู่ที่ตัวเราเอง นะ วันวันนี้อากาศร้อนลมอาจจะแรงนะ ระวัดระมัดระวังนิดนึงอะไรที่มันจะตากฝนแล้วผุพังช่วยเก็บเข้าร่มให้หน่อยก็แล้วกันนะพระเรานะ ไม่คงไม่กวาดอะไรเงี้ยเห็นทิ้งไว้ข้างนอกตรงไหนอะไรเก็บเข้าที่เก็บให้หน่อย นะ เพราะว่า ญาติโยมก็ เอามาถวายด้วยความศรัทธานะอันนึงก็ไม่ใช่ถูกๆนะ นะบางทีเห็นใช้กันทิ้งอิเล็กเคขะแล้วก็ นะมีความรู้สึกว่าเออเราไม่ค่อยเห็นคุณค่านะเพราะเราไม่ได้ซื้อเองเนี่ยนะ หรือต่อให้เราซื้อเองก็เงินทองก็มาจากญาติโยมนั่นแหละถวายมาปัจจัยทั้งหลายเนี่ยนะ นะเพราะฉะนั้นก็ รักษาศรัทธาไทยไม่ให้ตกล่วงนะ พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นนะช่วยกันดูแล เดี๋ยวจะพูดแค่นี้แหละนะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน